สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดมะขามเทศกันนะครับ นี่ก็คือเมล็ดมะขามเทศที่เราแกะไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากนำเมล็ดมะขามเทศนะครับ แช่ในน้ำก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำไว้3วันนะครับ หลังจากที่เราแช่เมล็ดไว้3วันแล้วนะครับ บางเมล็ดก็เริ่มจะงอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเมล็ดของเขามาอบต่อนะครับ เราก็จะอบใส่ภาชนะที่มีฝาปิดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำกระดาษทิชชู่วางลงไปนะครับ วางลงไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พรมน้ำให้ชุ่มนะครับ ก็พรมน้ำให้ชุ่มพอประมาณนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็นำเมล็ดมะขามเทศใส่ลงไปนะครับ ก็เกลี่ยสักหน่อยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็นำกระดาษทิชชู่วางทับลงไปอีกทีนึงนะครับ เราก็จะพรมน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะพรมน้ำให้ชุ่มพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วก็นำฝามาปิดนะครับ เราก็จะอบจนกว่ารากเขาจะงอกนะครับ หลังจากที่เราอบเมล็ดมะขามเทศได้3วันแล้วนะครับ เมล็ดเขาก็งอกแล้วนะครับ มีทั้งรากแล้วก็มีทั้งลำต้นนะครับ งอกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำมาเพาะลงดินเลยนะครับ เราก็ได้เตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเพาะใส่แก้วพลาสติกนะครับ ด้านล่างเราก็เจาะรูไว้แล้วนะครับ เราก็นำเมล็ดมะขามเทศวางลงไปเลยนะครับ หันด้านที่มีรากลงไปนะครับ หลังจากที่วางเมล็ดลงไปแล้วนะครับ ก็เอาดินมาโรยทับลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะใส่ไม่หนามากนะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับ นำไปเก็บบริเวณที่แสงแดดไม่แรงมากนะครับ ก็เป็นบริเวณที่ร่มรำไรก็ได้นะครับ ผ่านไป 5 วันแล้วนะครับ ต้นมะขามเทศที่เราเพาะก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับ งอกไวมากเลยนะครับ แป๊บเดียวครับ นี่นะครับ ต้นมะขามเทศ 10 วันครับ แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดความสูงให้ดู ประมาณ 1 นิ้วชี้แล้วนะครับ แค่ 10 วันครับ นี่ก็เป็นวิธีเพาะเมล็ดต้นมะขามเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ